ผมศักดินัย นุ่มหนูครับประธานคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์นะครับก็ ต้องขอขอบคุณนะครับคุณไทกร พลสุวรรณนะครับที่ได้ นำเรื่องปัญหาของพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะเกษตรกรผู้เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรนะครับที่เป็นปัญหาเป็นเรื่องราวใหญ่โตอยู่ในขณะนี้กรรมาธิการเองก็จะได้นำเรื่องนี้ครับเข้ามาดำเนินการใน สามสี่ ประเด็นด้วยกันนะครับในเรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องที่กรรมาธิการจะได้ดูในเรื่องของหน่วยงานต่างๆที่ เปิดให้มีการนำหมูเถื่อนนี้เข้ามาเนี่ยกระบวนการจัดการตรงนั้นเป็นอย่างไรดำเนินการยกระดับในการที่จะมีมาตรการในการควบคุมไปถึงไหนอย่างไรอันนี้กรรมาธิการเองก็จะได้ตามไปดูเรื่องนี้นะครับประเด็นที่สองอย่างที่ คุณไทกรพูดถึงเรื่องของการทำลายนะครับซากหมูเถื่อนที่มีอยู่จำนวนมากอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับดำเนินการไปถึงไหนอย่างไรถึงนี้นี่เราเองเราต้องจำเป็นที่ต้องได้รู้ครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนเองไม่ทราบเรื่องนี้เลยครับแล้วก็ยิ่งเห็นท่านรัฐมนตรีออกมาแถลงข่าวว่าจะทำในทางลับเพราะว่ามีพี่น้องประชาชนเนี่ยมีการประท้วงนะครับไม่ยอมให้ดำเนินการในเรื่องนี้นะครับเพราะนั้นที่มาหรือข้อเท็จจริงนี่เป็นยังไงทำไมพี่น้องประชาชนถึงต้องมาประท้วงกันแต่เราก็ได้เห็นนะครับว่าจากการที่มีการนำไปฝังกลบที่ จังหวัดสระแก้วนะครับเราก็มีประเด็นปัญหาในเรื่องของ มลพิษมีประเด็นปัญหาเรื่องของกลิ่นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทำให้หลายพื้นที่เองก็ไม่อยากที่จะให้มีการเอาไปฝังกลบในพื้นที่ของเขาเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องดูนะครับว่า กระบวนการในการทำลายซากหมูเถื่อนนั้นได้ทำไปถึงไหนอย่างไรเป็นจำนวนเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็ทั้งในเรื่องของการที่ สืบข้อเท็จจริงในเรื่องของเจ้าหน้าที่คือ หมูเถื่อนที่มีปริมาณมากขนาดนี้เนี่ยมันต้องมี คนรู้เห็นเป็นใจนะครับมีความสงสัยนะครับได้ว่ามันต้องมี กระบวนการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับว่าใครทำผิดอะไรต่างๆยังไงนี่ก็ต้องได้ สืบสวนข้อเท็จจริงนะครับก่อนนั้นกรรมาธิการเกษตรก็เลยมีการวันนี้มีการประชุมกันพูดคุยกันที่จะ นำวาระในเรื่องของการ ดูแลเรื่อง ประเด็นเรื่องหมูเถื่อนเนี่ยนะครับแจ้งให้ทางสาธารณชนได้รับทราบว่า มันเป็นข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรไปถึงไหนอย่างไรนะครับกรรมาธิการจะได้นำเรื่องนี้ เข้ามาพูดคุยแล้วก็จะติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เราจะมีการลงไปดูกระบวนการในการทำงานที่ทางหน่วยงานต่างๆไม่ว่าศุลกากรก็ดี นะครับกรมปศุสัตว์กรมประมงเองที่บอกว่ามีการยกระดับมาตรการในการที่จะควบคุมนั้นยกระดับอย่างไรทำไปถึงไหนนะครับแล้วก็ซากหมูเถื่อนเองที่อยู่ที่นั่นเองเนี่ยจะดำเนินการไปยังไงต่อนะครับอันนี้เราก็จะได้ติดตามนะครับและสุดท้ายที่สำคัญก็คือว่า หมูที่มาไกลๆขนาดนั้นที่ราคาต้นทุนการผลิตเนี่ยต้องต่ำมากๆถึงข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงอย่างประเทศไทยได้ก็เป็นการสะท้อนให้เห็นว่า ต้นทุนการผลิตของหมูในบ้านเราเองนั้นสูงนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยสินค้าที่เป็นวัตถุดิบเองเนี่ยอย่างข้าวโพดก็ดี ราคาตกต่ำมากมันทำไมราคาอาหารสัตว์นะครับถึงได้สูงและกระทบต่อศักยภาพในการที่เกษตรกรบ้านเราจะต้องแข่งขันการมาธิการเกษตรเราห่วงใยพี่น้องเกษตรกรว่าผู้เลี้ยงหมูรายย่อยเองเขาต้องอยู่ให้ได้นะครับไม่ใช่เป็นการ ทำลายเกษตรกรรายย่อยแล้วส่งผลให้ ทุน กลุ่มใหญ่เองนั้น ครองตลาดซึ่งจะไม่เป็นผลดีต่อผู้บริโภคต่อพี่น้องเกษตรกรนะครับเพราะนั้นเรื่องนี้ที่คุณไทกรเสนอขึ้นมานั้นนะครับในทุกๆประเด็นนั้นกรรมาธิการก็จะได้ นำเข้าไป ดำเนินการนะครับเข้าวาระการประชุมซึ่งกำหนดไว้แล้วนะครับที่ทั้งในการเชิญหน่วยงานไม่ว่าจะเป็น ดี เอส ไอ ที่เราจะได้เชิญเข้ามาใน สัปดาห์ต่อไปนะครับที่จะเชิญเข้ามาให้ข้อมูลนะครับถึงเรื่องของการทำงานของกรรมาธิการเองว่าอยู่ ของของ ดี เอส ไอ เองที่ทำไปแล้วเนี่ยอยู่ๆไปเจออะไรยังไงถึงท่านอธิบดีเอง นะครับทั้งที่นายกเองก็ต้องการเร่งรัดให้หาตัวการใหญ่มาให้ได้แล้วก็ในขณะที่พอดำเนินการไปแล้วก็มีการสั่งย้ายนะครับโดยฉับพลันทันด่วนแบบนี้เนี่ย ก็คิดเป็นอื่นไม่ได้ฮะชวนให้คิดสงสัยได้ว่ามันมีอะไรที่มันไปกระทบอะไรกับใครยังไงหรือไม่นะครับกรรมาธิการก็จะได้ตามเรื่องนี้นะครับท่าน
ครับผม ในส่วนของ ที่กรรมาธิการติดตามนะครับ ใน สัปดาห์ต่อไปนะครับ ครับทางกรรมาธิการเนี่ยก็จะได้มีการเชิญทาง ดี เอส ไอ เข้ามาให้ข้อมูลนะครับเนื่องจากว่าประเด็นหมูเถื่อนปัจจุบันเนี่ยในส่วนของหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตู้เนี่ยเป็นประเด็นที่พี่น้องให้ความสนใจนะครับ แต่เนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนตัวผู้รับผิดชอบนะครับทางกรรมาธิการก็มีความเป็นห่วงว่าเวลาเปลี่ยนตัวถ้าอธิบดีที่มารับผิดชอบเนี่ยจะเกิดช่วงเวลาสูญญากาศแล้วประเด็นเนี่ยจะเคลื่อนไหวต่อไปยังไง บริษัทเอกชนที่ท่านอธิบดีคนเก่าพูดว่าต้องถูกดำเนินคดี จะยังดำเนินคดีต่อไปหรือไม่นะครับในส่วนของข้าราชการที่เกี่ยวข้องวันนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าว่าข้าราชการที่เกี่ยวข้องมีข้าราชการหน่วยงานไหนบ้าง ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับแล้วก็ในส่วนของการทำลาย หมูเถื่อนจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบตู้ที่เหลือวันนี้มันไม่มีความโปร่งใสว่าได้ดำเนินการยังไงทำไมถึงต้องแอบเอาไปทำลายเนื่องจากว่าเป็นหน่วยงานรัฐก็น่าจะทำอะไรที่เปิดเผยได้นะครับผมคิดว่าเรื่องพวกนี้ต้อง มีความชัดเจนต่อสาธารณชนครับผมครับ
สื่อมวลชนมีพี่น้องประชาชนมีมีคำถามอะไรไหมครับ
สอบถามทางเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูอะค่ะเอ่อตอนนี้คือเราไม่ติดใจเรื่องการย้าย อธิบดี ดี เอส ไอ แล้วใช่ไหมคะ แล้วมองว่าการจัดการกระบวนการที่มีนักการเมืองหรือว่าข้าราชการนะคะคือประเด็นที่สำคัญกว่า
เดี๋ยวไป
ผมตอบให้ ครับคือในส่วนของการโยกย้ายอธิบดี ดี เอส ไอ เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับก็ท่านก็มีสิทธิ์ดำเนินการได้แต่การที่โยกย้ายหลังจากที่ท่านอดีตอธิบดี ดี เอส ไอ เนี่ยได้ไปได้ไปตรวจห้างค้าปลีกขนาดใหญ่เนี่ยมันก็เป็นการส่งสัญญาณที่ไม่ดีต่อท่าทีของรัฐบาลว่าถ้าสมมุติว่ามีการตรวจผู้ค้ารายใหญ่ข้าราชการคนต่อไปที่มารับผิดชอบในประเด็นดังกล่าวก็อาจจะมีความกังวลว่าจะสามารถทำงานได้เต็มที่หรือเปล่านะครับซึ่งอันเนี้ยผมเองมีความกังวลมากนะครับ